สวัสดีครับกับผมต้อง WCastz นะครับผมวันนี้เราก็มาทำฟาร์มเจ้าตัว Emerald กันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เราจะเป็นฟาร์ม Villager ที่ทำให้เราสามารถแลก Emerald ได้แบบไม่จำกัดเลยทีเดียวนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยก่อนนะครับผมว่าทำฐานนะครับผมซึ่งของเราเนี่ยก็จะมีของพวกนี้เอาไว้เตรียมไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฐานพวกนี้เราก็จะมาทำด้วยอ่ะโอเคเริ่มต้นเนี่ยเราก็ขุดไปสามช่องแบบนี้นะครับผมอันนี้สำหรับหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าจะทำสองตัวสามตัวเนี่ยเราก็ขุดตรงนี้เพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะทำเยอะๆนะเราขุดสามอันนี้แล้วผมแล้วก็เอา piston เนี่ยมาวางไว้ตรงแบบนี้เอา redstone วางไว้แล้วเราก็เอาหาหินหรือหาอะไรเนี่ยมาวางไว้แบบนี้เนี่ยผมก็คล้องกันไปอ่ะทำสวิตช์สักนิดหน่อยตรงนี้อ่ะสามารถทำให้มันผลักขึ้นผลักลงได้นั่นเองนะครับผมด้านหลังนะครับผมเราก็จะทำ trapdoor ตรงนี้แล้วมาปักไว้ตรงนี้นั่นเองอ่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็วางเป็นคอกแบบนี้นะครับผมวางสูงๆเลยนะครับผมหนึ่ง สอง สามโอเคแปะตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับผมอันนี้เราก็จะทำให้มันเนี่ยขึ้นไปตรงนี้อ่าขึ้นมาตรงนี้มันก็ขอหาหาของหาอะไรให้เรานะครับผมแล้วพอเสร็จแล้วเราก็อ่าลงไปด้านล่างอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้เราก็วางไว้อ่าเป็น lectern นะครับผมสำหรับในการให้มันเป็นบรรลักษ์นั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาเจ้าตัวของ trapdoor เนี่ยมาวางไว้แบบนี้อ่าสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับผมก็ไม่ให้มันออกไปอ่ะเนาะเออแบบนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับด้านหลังนะครับผมเราก็ทำการปิดแบบนี้เลยนะครับผมปิดไป เยอะๆเลยตรงนี้อ่าเรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการปิดตรงนี้ส่วนสมมุตินะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะเอาเจ้าตัว villager เข้ามานะครับผมเราก็ทำการปิดแบบนี้ไปก่อนนะครับผมเพื่อให้มันสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้อ่าแล้วเราก็เปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วอ่ากั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้แบบนี้ อ่า โอเคแล้วทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะเอาเจ้า villager มาเนี่ยสมมุตินะครับผมเรามี villager ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ให้ใช้อ่าเรือนะครับผม boat ตรงนี้อ่ามาขี่วางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ไอ้เจ้าตัว villager เนี่ยขึ้นขึ้นมาให้ได้อ่าอย่างเช่นอย่างนี้อ่าขึ้นไปเสร็จแล้วเราก็ทำการเข็นนะครับผมเข็นแบบนี้ไปปื๊ดแหม แล้วทีนี้ถ้ามันมีโต๊ะไอ้เจ้าตัวของ lectern อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะเดินขึ้นมาได้เลยนะครับผมอ่ะเราก็ทำการ อ่ะทุบมาตรงนี้อ่ะมันก็เดี๋ยวจะเดินลงไปเห็นป่ะแล้วเราก็ผลักมันลงไปแบบนี้เอ้ยลงไปที่ลงไปลงไปลงลงไปไปลงไปพี่ลงไปพี่ ไอ้ อ่ะตีไปอ่ะโอเคเรียบร้อยมันก็จะลงไปนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการปิดมันอ่ะเอาบล็อกตรงนี้ออกนะครับผมนี่ แบบนี้อ่ะง่ายๆ easy นะครับผมอ่าแล้วทีนี้นะครับผมเราก็จะทำการอ่าปิดมันไปก่อนแล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องการเลยนะครับผมนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวซอมบี้นั่นเองซึ่งซอมบี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรอกลางคืนนะครับผมและให้มันเข้ามาเองอัตโนมัตินั่นเองเนี่ยอ่าเราก็แปะตรงนี้ไปเออเราก็ต้องวางไว้ตรงนี้เนาะใช้กระจกแล้วกันนะครับผมมาวางแปะไว้ตรงนี้แล้วอ่ะโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้นะผมเรามาเช็คเจ้าตัวของ Villager กันนะครับผมว่ามันขายอะไรไปมั่งอ้าวนี่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันขายด้วย Emerald นะครับผมก็คือ Emerald แลกกับ Bookshelf นะครับผมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องการนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเราก็ทำการรอให้ซอมบี้มาอ่ะโอเคอันนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับผมสมมุตินะครับผมว่าซอมบี้มันวิ่งเข้ามานะครับผมอ่าวิ่งเข้ามาปุ๊บเฮ้ ตรงนี้อ่ะปิดไว้ อ่าโอเคเรียบร้อยนะผมสับสวิตช์ตรงนี้ลงไปเราปิดตรงนี้ไปอ่า แล้วเราก็ทำการอ่าใส่ตรงนี้ไปเรียบร้อยนะผมตอนนี้ ซอมบี้ของเราเนี่ยก็ได้ทำการตีเจ้า villager ของเรานะครับผมให้เป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมอันนี้ดูกันดีๆเลยนะครับผมก็คือเราจะต้องทำการทำยาให้ได้นะครับผมซึ่งยาตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นอ่า water ใช่ไหมเอา water มาตรงนี้นะครับผมอ่ะอย่างน้อยสามขวดนะเนาะอ่าวางไว้ตรงนี้เอา blaze rod เนี่ย มาแปลงเป็นอ่า blaze powder นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการผสมตัว sugar นะครับผมแล้วก็ตัว spider eye นะครับผมเนี่ยผสมกันนะครับผมเราก็จะได้เป็นไอ้เจ้าตัวของยาที่เป็น fragment นั่นเองนะครับผมซึ่ง fragment ตรงนี้เราก็สามารถทำการผสมได้อ่าแบบนี้เราก็ทำการเผาลงไปนะครับผมละลายไปทำให้เกิดยา witness นั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้เราได้ยา witness เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ทำการเอา gunpowder เนี่ยไปผสมด้วยเหมือนกันนะครับผมเพื่อให้เป็นยาที่มันสามารถโยนได้อ่ะสมมุตินะครับผมตอนนี้เราได้ยาโยนมาเรียบร้อยนะครับผมมันจะชื่อว่า Splash Potion of Weakness นั่นเองนะครับผมและสิ่งสำคัญนะครับผมก็คือ Apple ทองของเราด้วยนะครับผมเราก็ทำการเคลี้ยงไปโป๊ะเข้าไปเสร็จแล้วทีนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะผมว่าเราจะติด witness ด้วยนะครับผมแล้วเราก็อ่ะโอเคให้ไปห้านาทีเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอ่า villager ธรรมดา โอเคตอนนี้นะครับผมเราก็สามารถอ่าแลก emerald ได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือตอนแรกมันจะเป็นเก้าใช่ป่ะคราวนี้มันแลกได้สี่อันนะครับผมใช้สี่อันเพื่อในการแลก bookshelf อันหนึ่งนะครับผม อ่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่เหลือหนึ่งหรือสองนะครับผมเราก็อยากจะยังไม่แลกนะครับผมเราก็ทำการ สับมันไปให้ซอมบี้ตีอีกหนึ่งรอบนะครับผม ทำแบบนี้จนกว่ามันจะขายให้เราในราคาถูกนะครับผมอ่ะโอเคโยนไปเหมือนเดิมแล้วเราก็แก้เหมือนเดิมแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาอีกรอบนะผมเราก็ทดสอบนี่ไงเราได้หนึ่งอันเนี่ยผมต่อหนึ่ง bookshelf เราก็ทำการหา emerald สักหนึ่งชิ้นนะครับผมอ่ะผมสมมุติอ่าเป็น survival mode นะครับผมแล้วเราก็ give emerald มาสักหนึ่งอันพอเห็นปะนี่เรามีแค่หนึ่งอันนะครับผมแล้วเราก็สามารถแลกกับมันจะเป็น bookshelf ได้แบบนี้โอเคเรียบร้อยนะครับผมอันนี้เราจะแลกจนกว่ามันจะมีเลเวลมากกว่า novice นะครับผมอ่าเราก็อ่าสมมติว่าเราแลกไปเรื่อยๆแล้วกันโอเคตอนนี้นะครับผมหลังจากที่เราแลกมาเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะเป็นขั้นที่สองแล้วนะครับผมขั้นที่สองเนี่ยมันจะโผล่มาเป็น book หนึ่งอันกับ emerald หนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผมตอนนี้เรามี bookshelf อยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดอันอ่าตรงนี้เราก็จะวางไว้นะผมแล้วเราก็ทำการผ่ามันไปนะผมอ่าผ่าผ่าผ่าไปเท่ากับว่าตอนนี้นะผมเราก็จะมีอ่า book นะครับผมหรือหนังสือเนี่ยสามสิบสามชิ้นด้วยกันนะครับผมแล้วเราเอาหนังสือสามสิบสามชิ้นเนี่ยมาแลกเป็น emerald เราก็จะได้ emerald ทั้งหมดอ่าจริงๆจะต้องได้สามสิบสามชิ้นนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยหนึ่งวันเนี่ยมันจะจำกัดนะครับผมว่าเราจะสามารถแลกได้กี่ชิ้นอ่ะหลังจากนั้นนะผมเราก็อ่ะกดไปสิบสองชิ้นอ่ะโอเคจนจนกระทั่งเนี่ยมันกากบาทแบบนี้นะผมแปลว่ามันจะต้อง restock นะครับผมซึ่งหนึ่งวันเนี่ยมันจะ restock สองครั้งอ่าเราก็ทำการสร้างอีกตัวหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับผมเยอะๆเลยโอเคมาถึงตรงนี้นะครับผมเราก็ทำการเช็คนะครับผมว่ามันจะเหมือนกับตรงนี้หรือเปล่านะผมก็คือหนึ่ง emerald จะต้องได้หนึ่ง bookshelf นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมเราไม่ได้ใช่ป่ะเราก็ทำการวางใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะได้อ่าขึ้นมาเสร็จอ้าวทำงานสิพี่อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นกลางคืนนะครับผมมันจะไม่ทำงานเนาะโอเคอันนี้ใช้ได้นะครับผมแล้วอันนี้ใช้ได้ไหมอันนี้ใช้ไม่ได้เราก็ทำการเหมือนเดิมนะครับผมสับปุ๊บระหว่างอ่ะอันนี้ใช้งานได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอันนี้อ่ะได้แล้วอันนี้อย่างอย่างอ่ะเราก็ทำการสับตรงนี้แล้วเราก็วางใหม่แบบนี้อ่ะโอเคตรงนี้นะครับผมเราเปลี่ยนจนกว่ามันจะได้ตรงนี้นะครับผมแล้วทีนี้ซอมบี้ข้างหลังเนี่ยมันพร้อมมากเลยนะครับผมเราก็ทำการสับสับสับแบบนี้ให้มันโดนซอมบี้ตีนะครับผมโอเคตัวไหนที่เป็นตัวซอมบี้แล้วนะครับผมเราก็ทำการอ่าสับขึ้นมาโดนตีเข้าไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอเคตอนนี้เราได้ซอมบี้มาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาแก้ของมันต่อไปนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาอย่างน้อยสามตัวแล้วเนาะเออซึ่งสามตัวนี้นะครับผมเราสามารถแลกเอา emerald เนี่ยกับ bookshelf ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ขอปั๊ม bookshelf ก่อนนะครับผมอันหนึ่งเราสมมุติเรามีหนึ่งอันนะฮะเราก็วางไว้แล้วเสร็จแล้ววางไว้แบบนี้เราก็แปะขึ้นไปเราก็จะได้ book มาสามอันเอา book สามอันตรงนี้นะผมมาแปะตรงนี้เราก็จะได้ emerald สามอัน วนกันไป คราวนี้เราก็ได้มา สาม ชิ้นแล้วแบบนี้นะครับผม อ่ะ โอเค คือมันจะต้องทำให้มันมีทั้งหมดอย่างน้อยอะเลเวลสองถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราก็พอได้ตรงนี้แล้วนะครับผม เราก็เอา book เนี่ยมาแลก อ่า ตรงนี้ อ้าว คราวนี้มันเป็น expert แล้ว วันนี้ไม่ได้แล้ว แลก emerald ไม่ได้แล้ว เราก็เอาเนี่ยมาแลกเป็น bookshelf ต่อ นี่ เราก็วางไว้แบบนี้นะผม อุ้ยได้เยอะเลย แล้วเราก็มาสับตรงนี้ให้มันได้หนังสืออีก ใช่ไหม พอได้หนังสือเสร็จแล้วเนี่ย คราวนี้มา ยี่สิบเจ็ด เล่มเรียบร้อย อ่ะ ตรงนี้เราก็เอามาแลกตรงนี้ได้ แต่ว่ามันก็หมดไปแล้วเนาะ เราก็แลกมันจนกว่าจะได้เลเวลสองทั้งคู่นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ก็เราก็จะได้ทั้งเลเวลแล้วก็ได้ทั้ง Emerald ที่แบบไม่จำกัดด้วยนะครับผม ก็ใครที่จะต้องการใช้ Emerald เยอะๆนะครับผม ก็เอามาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับผม แลกตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วมาปั๊ม ปั๊มเอา ปั๊มได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่ามันแก้หายเนี่ย มันก็จะได้แค่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม แล้วเราก็มาเจอกันนะครับผม ทุกวันนะครับผม ซึ่งผมจะลง short นะครับผม ก็คือเป็นคลิปสั้นๆ นั่นเอง แล้ววันไหนถ้าเกิดว่าคลิปตรงไหนปังขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาสนใจเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอามาทำเป็นคลิปยาวสอนกันให้อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม